สวัสดีค่ะ มาประกอบต้นไม้กันนะคะ วันนี้สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาประกอบต้นไม้กันเนาะ มีต้นไม้เทียมนะคะ มีต้นไม้เทียม สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครสนใจต้นไม้เทียมเนาะ อันนี้จะเป็นขาตั้งนะคะ อันนี้จะเป็นขาตั้งของน้องนะคะ น้องต้นไม้ นี้จะเป็นโฟมนะคะ แบบนี้ โฟมแบบนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ แล้วเราก็จะได้หิน ทุกคนจะได้หินนี้นะคะ เห็นหินไหมคะ หินนี้เลยถุงเต็มๆจุกๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นใบไม้นะคะ ใบไม้เทียมของน้องนะคะ ได้ยินกันไหมคะ เสียงเบาใช่ไหม <laughs> เสียงเบากันใช่ไหม มาค่ะ มาเคาะจอขอใจกันนะคะ อ่า อันนี้เป็นใบไม้นะคะ ใบของน้อง อันนี้เป็นต้น อันนี้เป็นต้น อันมงคลนะคะ นี่นะคะ ใบใหญ่มาก ทุกคนใบใหญ่มากดูดิ คือมันจึ้งมากเลยอะ คือใบมันใหญ่เนาะ ใบมันใหญ่ จะได้ใบอยู่ที่นะคะ ใบอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ จะได้ใบอยู่ที่ เก้า ใบเลยนะคะ เก้า ใบ ตกแต่งตาม ตามที่ชอบนะคะ อันนี้ก็คือต้นนะคะ ต้นเขาก็จะมีที่ปักให้เราปักลงไป แล้วก็ตกแต่งหิน ตกแต่งหินเนาะ ในเซตนี้นะคะ ก็จะมีขาให้นะคะ ขาตั้งให้ ทีนี้เรามาดูขาตั้งก่อน ขาตั้งให้มาสองอันนะคะ อ่ะ อันนี้คือหิน นี่คือกระถาง ขาตั้งนี้ให้มาสองอันนะคะ เราจะทำยังไง เราจะประกบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ประกบลงไปได้เลยปั๊บ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ขาตั้งเป็นแบบนี้เลย ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ตั้งรอไว้ อ่ะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ แบบนี้นะ ขาตั้งเป็นแบบนี้ ใส่แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ส่วนกระถางนะคะ กระถางเราจะใส่ลงไป มันจะพอดีนะทุกคน มันจะพอดีฟับ แน่ แบบนี้เลย อะไรจ๊ะ อุ้ยหนูปวดฉี่ เดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งได้ปะ มาดูนะมดไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ แม่ไปเอาของ แม่ไปเอาของนี่ นี่นะคะ นี่จะเป็นกระถาง <laughs> มีเด็กน้อยนะคะ มีเด็กน้อยเข้ามาคุยด้วยนะคะ มีเด็กน้อยสวัสดีค่ะพี่ต้น สวัสดีค่ะคุณขวัญ นี่เป็นคือเป็นกระถางนะคะ เราสามารถใส่เองได้เลย เพราะว่าแค่เอาประกบล็อกมันก็เข้าล็อกได้เลยนี่คือกระถาง
วันนี้ของใครเนี่ย
ของของน้าเอง ของป้าเอง วันนี้มาดูนี่ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชม แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมมี
วันนี้อะไรเนี่ย
วันนี้มีเด็กน้อยนะ
อะไรอ่ะ
ประกอบกระถางอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นต้นไม้ ประกอบให้พี่ๆเขาดู ให้พี่ๆเขาดู เดี๋ยวเขาจะมาจิ้มตะกร้า เนาะ เดี๋ยวเขามาจิ้มตะกร้า ได้ใบมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราจะใส่ยังไงนะคะ หินนี่ประดับตามใจชอบเลยนะทุกคน ได้เยอะมากๆเลยนะคะ หินได้ถุงใหญ่ๆจุกๆอย่างนี้เลย นี่คือต้นไม้นะ ต้นไม้ สวัสดีพี่ๆทุกคน โบนัสปวดฉี่ แม่มาแล้ว
ไม่รู้ว่า
มีเด็กน้อยอ่ะ มีเด็กน้อยเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปักหมุดให้ว่าอันนี้ต้นอะไร ไม้มงคลนะคะ ทุกคนลองจิ้มดู อันนี้จะเป็น เอ๊บ อ่า ไม่ใช่ต้นสักนะ ไม่ใช่ต้นสัก แต่ถ้าใครอยากได้ต้นสักก็สามารถจิ้มได้เลยเนาะ อ่า อันนี้ไม่ได้สั่ง ไม่ได้สั่งต้นสักมานะคะ แต่สั่งต้นมงคลเศรษฐีมาเนาะ เป็นใบเป็นแบบนี้ เราสามารถประกอบเองเลยนะคะ ประกอบเองได้เลยทีนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถปักไปได้เลยเนาะ ปักไปได้ เอานี้ตรงๆ ปักตรงกลางเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะตรงนี้เขาจะเป็นน้องจะเป็นโฟมนะคะ น้องจะเป็นโฟมอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวหินน่ะ เราจะวางรอบๆตรงนี้ วางรอบๆตรงนี้ให้สวยงาม เดี๋ยวลองวางให้ดูนะ ลองวางให้ทุกคนดู ปักตรงกลางได้เลยเนาะ เพราะว่า หินมันจะได้แบบ พอเราใส่แล้วมันจะได้ balance กันเนี่ยทุกคนมันก็เป็นแบบนี้เลยนะ เออ ชอบมากแล้วแบบว่าคือมันจึ้งตรงที่แบบว่าเราอะได้ทำเองแล้วประกอบเอง คือใบไม้เนี่ยคะ ทาง ทางร้านนะเขาจะเรียงมาให้เรียบร้อยนะคะ จะใบใหญ่จะอยู่ข้างล่าง แล้วทีนี้กันสีนะ เห็นไหม ทุกคนเห็นปะ สีแบบอ่อนๆนะมันจะอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่าง มันเราสามารถใส่สลับกันได้นะ เพราะว่าเราอะจะเป็นคนประกอบเองนะคะ ทุกคนถ้าสนใจนะคะ ก็จิ้มตะกร้าได้เลยเนาะ อ่ะ อันนี้เราจะมาลองประกอบเองดู จะมีรูแบบนี้ มีรูแบบนี้นะคะ มีรูแบบนี้ สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะ เสียบเข้าไปได้เลย ก็เป็นแบบนี้ อ่า เนี่ย สวยๆ เก๋ๆเลยอ่ะ ทุกคน คือแบบ คือแบบมันจึ้งมากเลย แบบเราสามารถออกแบบไอเดียเองได้เลย เดี๋ยวประกอบให้หมดต้นเลยเนาะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะทุกคน
เราจะนอนตรงนี้
คือใบใบเนี้ยมันสื่อเห็นว่าพอสีอ่อนแล้วก็คือว่า เออเขาอะเป็นใบที่แก่แล้วจะร่วงโรยแล้วเราก็เลยต้องไว้ข้างล่าง แต่จริงๆร้านเขาเรียงมาให้แล้วนะคะ ร้านเรียงมาให้แล้ว แล้วก็มันจะมีขนาดใหญ่ มีขนาดใหญ่พอๆกันทุกคน เนี่ยขนาดใหญ่พอๆกัน แต่พูดถึงว่าเราจะสลับไว้ตรงไหนก็ได้ หรือจะไว้เป็นยอดอ่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราชอบนะคะ อ่ะทีนี้ก็จะมีรูตรงนี้นะคะ มีรูนะคะ รูเนี่ยจะสามารถปักกับก้านของเขาได้เลย เขาสามารถทำให้เรามาได้เลย เราก็ปักลงไปเลยค่ะทุกคน จึ้งๆมาก สวยๆอ่ะ เอ๊ะแม่แม่เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้วนะคะทุกคน คือแบบมันมันเลิศมากอะเวลาที่เราแบบว่าต้องไลฟ์สดเนาะ เราต้องไลฟ์สดเราก็ต้องมีแบบบรรยากาศสวยๆอ่ะอันนี้ทำไมถึงเป็นต้นไม้เทียม เพราะว่าบางทีเราไว้ในที่ทำงานเราไม่มีเวลาดูแลเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราเป็นไม้จริงอะค่ะทุกคน มันต้องใช้การประคบประหงมแล้วก็ดูแล เพราะมันจะอยู่ในร่มและอยู่ในห้องแอร์ตลอดนะคะ อยู่ในร่มและอยู่ในห้องแอร์ตลอด ทีนี้ก็ถ้า อ่าคุณค่าทางจิตใจนะคะทุกคนดูดิ สวยไหม สวยนะคะ เดี๋ยวจะลองเรียงหินให้ดู อันนี้ อันนี้ลองประกอบให้ดูนะ แต่ทุกคนล่ะเราลองเรียงดู เนี่ยเขาก็จะทำเนี่ย คือสีไม่เหมือนกันนะทุกคนมองเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมสีมันจะแตกต่างกันชัดเจนเลย เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาไว้ปักไว้ตรงไหนนะคะ เราจะเลือกได้เลยว่าเราจะปักไว้ตรงไหน คือชอบมากเลยอ่ะ ชอบตรงที่ได้ทำเอง <laughs> อ่ะ ทีนี้เรามาเรียงหินให้ดูนะคะ เรียงหินให้ดู หินน่าจะมีลักษณะ เอ่อ ไม่เท่ากัน มีไม่เท่ากันนะคะ หินไม่เท่ากัน สวัสดีค่ะพี่พลอย สวัสดีค่ะคุณปกแป๊ก ทุกคน นี่หินเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยเห็นปะ อ่า เราก็สามารถแบบใส่ลงไปได้เลยนะ ใส่ลงไปตามความสวยงามแบบนี้ มันก็จะฟูๆแบบเนี้ยแบบเนี้ยเห็นปะ เออ คือสวยมากเลยทุกคน มันจึ้งมากเลยนะทุกคน ลองดู ต้นนี้เลยค่ะ ต้นตามที่มิ้นปักตะกร้าให้เลยนะ ตามที่มิ้นปักตะกร้าให้เลย อันนี้ไม่ใช่ต้นสักนะ อันนี้เป็นต้นไม้มงคลเศรษฐีนะคะ ทุกคนอะ ดูไปก่อนนะ เดี๋ยวมา
ถ้าถ้าขยับจุดมันจะตรงกันไหมเวลาก็คือไม่ตรง
สวยนะทุกคน มันสวยมากๆเลยดูสิ แล้วต้นใหญ่มากๆเลยนะ
แล้วไอ้เส้นสีของปอมปอมนี่ก็คือปิดไม่ได้ถูกไหม ปอมใส่ mark ให้พี่ว่าปอมจะใส่ตรงไหนได้ ที่ขยับเข้ามาที่ไหน
เอาไว้ไปไหนอ่ะ ไปข้างล่างจ้า แล้วก็ลากไปไหน
เอามา
สูงเสร็จแล้ว
ยัง
โย
อ๋อสูงแล้ว ไม่ใช่นะโยงอันนี้ cat K G A T cat car C A R car อันไหน C A R car อันไหนลองดูว่า C A K E K K C A K E อันนี้
เสร็จแล้ว
เอามาดูอันนี้สิ ได้
ไม่ชอบ
มานี่
จะเอ๋ จะเอ๋ก็มา
อันนี้ อันนี้ อันนี้ถ้าเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ติดรูปพ่อแม่ลูก เราสามคน เอามาเขียน มาเขียน อ่านอนค่ะ ครอบครัวของหนู
ครอบครัวของหนู มีเพื่อนมากมาย บอกว่าไปไหนมา
ไปข้างล่างมาจ้า
อยู่บ้าน
คนสวย
ไป พูดว่า สวยๆ
มาแล้ว <laughs> ไปไหนมา เออมีลูกค้ามานะคะ เอามาใหม่ ให้หินให้ดูหินก่อน หินเป็นแบบนี้ แพ็คให้ถูกแบบนี้ เห็นปะปะ เออ แล้วเวลาใส่หินอะใส่ลงไปเลย ปึ๊บ สวยๆฟูๆ <laughs> สวยๆฟูๆเลยทุกคน มันก็จะฟูแบบนี้ ฟูแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นต้นมงคลนะ ต้นมงคล มงคลเศรษฐี มีแล้วจะร่ำมีแล้วจะรวย ร่ำรวยนะคะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนา เปิดความร่ำรวยนะคะ มีต้นมงคลเศรษฐีนะคะ ไว้ข้างๆนะคะ ทำมาค้าขายนะคะ ก็จะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เอาใบเขียวไว้ข้างบน นี่เลย สวยไหม สวยไหมทุกคน ทำเองอะ ทำเองมันสวยหมดแหละ นี่ บิดได้หมุนได้นะคะ บิดได้หมุนได้ตามที่เราอยากได้เลยนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะทุกคน บอกเลยว่าใหญ่มาก คือคุ้มอะ ซื้อแล้วคุ้มอะบอก เอาใบอันนี้ไว้ข้างล่างดีกว่า สลับใบได้ สลับใบได้ทุกคน สลับใบได้ เราอยากเอาเขียวๆไว้ข้างบน ตามชอบเลยนะคะ ตามชอบเลย เราไม่จำเป็นต้องแบบทำเหมือนในรูปของอ่าตะกร้านะคะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนในรูปตะกร้า ตามชอบเลยว่าเราจะชอบว่าจะเอาไว้ตรงไหน อ่ะ เห็นไหม สวยไหม
นี่เดี๋ยวเราไปทำ
นี่ สวยไหมคะทุกคน สวยไหมคะ เดี๋ยวอีกใบ
เดี๋ยว
ได้โอเคแม่นะคะ
ดูดูกาดู
นี่เลยจ้าทุกคนจ๋า คือแบบว่ามันจึ้งมากเลย แล้วมันสวยมากเลยอะค่ะ ทุกคนคือเนี่ย อันนี้คือต้นไม้มงคลนะคะ คือสามารถแบบมีไว้ประดับโต๊ะทำงาน ประดับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะทุกคน นี่ สองใบแดงมีทอน สามใบแดงมีทอน ทุกคนไม่ต้องคิดมากเลยนะ ไม่ต้องคิดมากเลย คือ คือบอกเลยว่าสวยแล้วคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะ หินยังเหลือนะ หินยังเหลือเยอะเลยนะคะทุกคน เอาไปประดับอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ เราไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องใส่หมดก็ได้นะ นี่ทุกคนลองดู ใหญ่มาก ปะ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมทุกคน ต้นใหญ่นะคะ คุ้มนะคะ คุ้มมากๆเลยเนี่ย เห็นไหม สวยด้วยทุกคน ใครสนใจนะคะ ใครสนใจอยากได้นะคะ จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคนจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ สามใบแดงมีทอน ทุกคนไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะค่ะทุกคน คือแบบว่ามีต้นไม้สวยๆอยู่ใกล้ๆยังไงก็สวยนะคะ ถ่ายรูปก็สวยนะคะ ถ่ายรูปก็สวย ถ่ายรูปกับตัวเองก็สวย ถ่ายรูปกับสินค้าก็สวยเนาะ ถ่ายรูปกับสินค้าก็สวย สวัสดีค่ะ พี่เล่นลาภา สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดู วันนี้มาประกอบให้ดูนะคะทุกคน คือมันประกอบได้ง่ายๆ แล้วจะบอกว่าต้นไม้มันสวยมากๆ สมมุติว่าเราไม่อยากได้กระถาง ถูกปะ เราไม่อยากได้กระถาง เดี๋ยวมันจะไปวางข้างหลังให้ดูนะ เดี๋ยววางข้างหลังให้ดูทุกคนลองดู ปะ วางไว้ตรงนี้ อ่ะ เห็นไหม วางให้ดูเลย วางให้ดูเลย เห็นปะ เห็นปะ คือสวยอะ บอกเลย บอกเลย วางให้ดูก็สวยนะคะ ยืนใกล้ๆก็สวย ถ่ายกับสินค้าก็สวยนะคะ ทุกคน คือว่าต้นน้องอะใหญ่มากๆเลย สมมุติว่า สมมุติว่าไม่เอาขา ถ้าไม่เอาขานะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาขา เราไม่ชอบขา เพราะพื้นที่เรามันไม่ได้แบบกว้างขนาดนั้น อะไรเงี้ย แบบอยากจะวางไว้มุมเล็กๆ ก็ถอด สามารถถอดออกมาได้เลย ปั๊บ น้ำหนักเบาๆ เห็นปะ ทำไมมีขานะ อ่ะ ถ้าไม่มีขาต้นประมาณนี้ เมื่อกี้เราถือขาด้วยเนาะ นี่ ต้นประมาณนี้เลย ใหญ่ไหมคะทุกคน ใหญ่ไหมคะ นี่จากเอวถึง เอวถึงหัวเลยนะ จากเอวถึงหัวเลยนะ ต้นใหญ่นะ ดูดิ ใหญ่นะ คุ้มด้วย แล้วก็สวยด้วยนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าไม่เอาขาเนาะ เราอยากเอาไปประดับ เดี๋ยวมิ้นจะลองวางให้ดูทุกคนดู มองไกลๆนะคะ มองไกลๆนะคะ สวยไหมคะ อ่ะ มองนี้ก็ได้อ่ะ นี่ ให้ดูเลยชัดๆ สวยไหม อ่า อันนี้เป็นต้นมงคลเศรษฐีนะคะ ลายนี้นะคะ ลายนี้เป็นลายมงคลเศรษฐีนะคะ ลายนี้เป็นลายมงคลเศรษฐีเนาะ นี่ค่ะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์นะคะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์ เปิดอำนาจวาสนานะคะ เป็นต้นไม้เทียมนะคะ ทุกคน เป็นต้นไม้เทียมนะคะ ประกอบเอง ประกอบเอง มีวัสดุประกอบให้ มาครบนะคะ แล้วแต่เราจะตกแต่งนะคะ ส่วนใบเนี้ย เขาจะมีใบอ่อน แล้วก็ใบแก่มาให้เรา ให้เราเสียบเองเลยนะคะ เขาจะเจาะรูมาให้เรา เพราะฉะนั้นเรา เรามาถึงเราประกอบเองได้เลยนะคะ แล้วก็มีหินให้ อันนี้หินนะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะหินยังเหลือ อันนี้หินยังเหลือนะคะ หินยังเหลือ หินให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ หินให้มาเยอะมากๆเลย อ่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ สามใบแดงมีทอนแน่นอนค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ หนึ่งแถมหนึ่งอีกต่างหากเนาะ <laughs> หนึ่งแถมหนึ่งอีกต่างหากทุกคน คิดดู มันคุ้มจริงๆนะ คือแบบ มันหายากอะ จริงๆมันหายากมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นร้านเนี้ย เอ่อ ส่งของจริงนะ ส่งจริงนะคะ ไม่ต้องรอของนานนะคะ ประมาณวันถึงสองวันสินค้าถึงแล้วเนาะ สินค้าถึงแล้ว ใครสนใจนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะ จิ้ม จิ้ม จิ้มในตะกร้าตรงข้างล่างได้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้มารีวิวให้ก็มี น่าจะมีเท่านี้แหละ อุปกรณ์ของเขาสามารถประกอบต้นไม้ได้หนึ่งต้น ส่วนขาเนี้ยสมมุติว่า สมมุติว่าขาเนี้ยเราอ่ะ จะใช้กับต้นอื่น ต้นอื่นที่ไม่ใช่ต้นนี้ เราก็สามารถไปซื้อต้น ซื้อเฉพาะต้นนะ ต้นกับกระถางเราไม่ต้องซื้อขามา จริงๆถ้าซื้อขาจะคุ้มค่ากว่า ซื้อขาพร้อมขาจะคุ้มค่ากว่า เพราะว่าเฉพาะขานี่ก็ร้อยกว่าบาทแล้ว อ่ะ ขาเนี่ยร้อยกว่าบาทแล้วทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยเขาขายเป็นเซตเนาะ เซตแบบนี้ เซตแบบนี้ไม่พอนะคะ เซตแบบนี้ไม่พอ มีหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง เซตแบบนี้ไม่พอปกตินะคะ ปกติเซตแบบเนี้ยก็ประมาณสองใบแดงเนาะ ประมาณสองใบแดง แต่อันนี้ได้เพิ่มอีกต้นหนึ่งคือหนึ่งแถมหนึ่ง อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้นะคะ สามใบแดงมีทอนนะคะ ในตะกร้าค่ะ ทุกคนจิ้มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ โอ้ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย เข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาชม วันนี้มิ้นมาประกอบต้นไม้รีวิวให้ดูเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้เทียมนะคะ อ่า ต้นไม้เทียม อันนี้ไม่ใช่ต้นสักนะคะ อันนี้เป็นต้นมงคลเศรษฐีเนาะ เผื่อใครชอบนะ เผื่อใครชอบใครอยากได้นะคะ ราคาเนี่ย น้ำหนักไม่หนัก ราคาก็ไม่หนักเนาะ จับต้องได้นะคะ จะไปแล้วนะคะ จะไปแล้ว วันนี้มาประกอบให้พี่ๆดู ประกอบให้พี่ๆดู ดูความสวยงาม ความยิ่งใหญ่ของน้องนะคะ น้องใหญ่มากนะคะ ทุกคนบอกเลยนี่กระถาง กระถางก็สวยมากดูดิ เออ นะคะ จะไปแล้วนะคะ จะไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว ใครสนใจสามารถจิ้มลิงก์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวถ้ามิ้นลงไลฟ์แล้วนะคะ ทุกคน ลงไลฟ์แล้ว คือมิ้นไม่แน่ใจว่าอาจจะมี flash sale เนาะ flash sale วันนี้ยังมีอยู่นะคะ flash sale ยังมีอยู่ ก็เดี๋ยวลงไลฟ์แล้ว ถ้าใครยังสนใจหรือว่า เอ่อ อยากจะได้นะคะ ก็สามารถมาจิ้ม จิ้ม จิ้มดูตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ จิ้มดูตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย ไปแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนมากเลย ดูไม่ไปไหนเลย <laughs> ไม่อยากไปแต่ก็ต้องไปนะคะ เพราะว่าต้องไปทำงาน ทำงานต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ